ายหน่วย
ครับ
งานที่เกี่ยวข้องจะช่วยกันนะครับเร่งแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 อะไรที่ช่วยกันได้ก็ช่วยกัน
อืม
ซึ่งอย่างเรื่องนี้ครับทางกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับได้มีการเผยชาวไร่อ้อยนะครับและโรงงานน้ำตาลร่วมมือแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 ส่งผลให้อ้อยเผาเหลืออยู่ที่ 9% นะครับพร้อมผลักดันแปรรูปพลาสติกชีวภาพอีกด้วยครับ นายเอกนัฏพร้อมพันธ์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเปิดเผยว่าจากที่ตนเองได้สั่งการให้สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับให้ขอความร่วมมือไปยังเกษตรกรชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสดงดเผาอ้อยก่อนและหลังการเก็บเกี่ยวและขอความร่วมมือนะครับโรงงานน้ำตาลให้รับเฉพาะอ้อยสดเข้าหีบโดยชะลอระงับยับยั้งนะครับและยุติการเผาไร่อ้อยพร้อมทางยุติการรับอ้อยเผาเข้าหีบนะครับตามแนวทางมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศฝุ่นละออง PM 2.5 ของทางรัฐบาลและมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 7 มกราคม 2568 ที่ผ่านมาซึ่งจากสถิตินะครับการรับอ้อยเข้าหีบของโรงงานน้ำตาล 58 แห่งทั่วประเทศพบว่าชาวไร่อ้อยและก็โรงงานน้ำตาลให้ความร่วมมือในการตัดและก็รับอ้อยเผาเข้าหีบต่ำสุดในประวัติศาสตร์ที่ระดับ 9% ทำให้นะครับมีปริมาณอ้อยสดสูงกว่า 91% ส่งผลให้ฝุ่น PM 2.5 เนี่ยลดลงและก็มีส่วนช่วยให้พี่น้องประชาชนได้รับอากาศที่บริสุทธิ์นั่นเองนอกจากนี้ครับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมท่านได้ออกมากล่าวเพิ่มเติมนะครับว่าวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ผ่านมา ตนได้พบและก็หารือกับนายโรเจอร์มาคิโอนี่นะครับผู้อำนวยการธุรกิจทวีปเอเชียและกรรมการผู้จัดการบริษัท รัสแคมสยามนะครับซึ่งก็เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ของโลกในอุตสาหกรรมการพลาสติกชีวภาพมีความสนใจที่จะมาลงทุนในประเทศไทยโดยมีแผนจัดตั้งโรงงานพลาสติกนะครับผลิตพลาสติกชีวภาพซึ่งจะต้องนะครับซึ่งต้องการเฉพาะวัตถุดิบเอทานอลที่ผลิตจากอ้อยที่ปลูกโดยไม่ก่อมลพิษและปัญหาสิ่งแวดล้อมคือจะต้องผลิตจากอ้อยสดนะครับอ้อยตัดสดไม่เผา แปลงเท่านั้นโดยมีมูลค่าการลงทุนกว่า 20,000 บาท ขออภัยครับโดยมีมูลค่าการลงทุนกว่า 20,000 ล้านบาทกำลังการผลิต 200,000 ตันต่อปีโดยจะต้องใช้เอทานอล 500 ล้านลิตรต่อปีนะครับถือว่าเป็นโอกาสทองของประเทศไทยที่จะมีอุตสาหกรรมที่มีมูลค่าสูงในประเทศไทยเกิดการสร้างงานสร้างรายได้และก็ถ่ายทอดเทคโนโลยีนอกจากนี้ยังได้แลกเปลี่ยนและก็หารือแนวทางนะครับในการพัฒนาอุตสาหกรรมอ้อยและก็น้ำตาลอย่างยั่งยืนอีกด้วยครับ
ครับ